อ่ะ สวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
อายกมือขึ้นรอๆสวัสดีครับ สวัสดีจากช่อง KhaoNiew England ค่ะ มากินเพนแพนเค้กนะ แพนเค้กฝีมือคุณแม่นะคะ คุณแม่เพิ่งทำเสร็จ ทักทายผู้ติดตามอันนี้ก็สตรอเบอรี่กับน้ำผึ้ง
Yummy.
เช้าวันนี้วันอะไรครับ พูดสิวันอาทิตย์ วันอาทิตย์
Want it?
ก็คือ Sunday ใช่ไหม อืมเขาบอกว่าวันนี้ snow จะตกนะ in the afternoon เดี๋ยวตอนบ่ายบ่ายสามหิมะจะตก แต่เมื่อคืนนี้คือแบบหนาวมากเลยนะ เมื่อคืนเนี่ย หนาวแบบ <laughs> บ่กล้าออกมาข้างนอกบ้านเลยค่ะ แบบเทิงลมเทิงฝน ตื่นเช้าขึ้นมาก็ เหมือนเดิม อ่ะอันฉันไม่ลูกใส่อันนี้อ่ะอ่ะ เอาส้อมเนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ ทานแพนเค้ก
Let's try it.
โอเค อ่ะใช้ที่อันนี้สตรอเบอรี่ <laughs> จะบอกว่าอาหาร แพนเค้กนี่คือทำเกือบทุกวันเลย ทำจนจนจำสูตรได้นะคะว่า เราใส่อะไรบ้าง น้องอดัมก็ทำเป็นนะคะ คือว่าเด็กเด็กฝรั่งอะนะ
Mmm, yummy.
you you ทำแพนเค้กเป็นใช่ไหม
No.
แพนแพนเค้กจะใส่อะไรบ้าง ingredient
Egg.
มี egg egg ก็คือไข่ แล้วมีอะไรอีกครับ
Uh, let me think.
milk
Hey, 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 I was about to say flower
อ่าฮะ
because I forgot what, because I don't know what, because I forgot the the word about flower.
อ๋อ หลักๆเขาก็มีสามอย่างก็คือแป้ง flour นั่นแหละ มีแป้ง มีนม มีไข่นะคะ หลักๆนะ แล้วก็ตีผสมในสัดส่วนที่เท่าๆกัน
Wow.
อ่ะ มีน้ำตาลด้วย ถ้าเกิดจะใส่น้ำตาล
So good.
อ่ะแต่ว่าสูตรคุณแม่นี่คุณแม่แบบว่า คุณแม่ตีไข่ mix mix egg นะ อ่ะ คุณ <laughs> คุณแม่ตีไข่ ตีไข่ใส่น้ำตาลก่อน ไข่สองฟอง แล้วก็ เอาเนยไปละลายนะ อือฮึ ดังนั้นก็ใส่ไอ ใส่แป้ง นมนี่ใส่ทีหลังเพราะว่านมมันเย็นไง คือถ้าใส่นมนมก่อนเนี่ย อ่า ด้วยความที่ว่านมมันอยู่ในตู้เย็นนะ มันก็จะแบบว่าทำให้ อ่า ทำให้เนยอ่ะที่ที่เราละลายเนี่ย มันจะแบบ เนี่ยแล้วนมเราใส่ที่หลังไง อือฮึ ก็ได้สูตรนี้มา แต่สูตรคุณแม่คุณแม่ใส่อันนี้ด้วยนะ คุณแม่ใส่น้ำมันไอเขาเรียกอะไรนะ
And have and have a good time for snow today.
น่ะเธอไปดูซิไอซ์เนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งไปดูไหม Let's go to see ice <laughs> แล้วอืมเดี๋ยวหันมือนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
I see it.
อืมมานี่มาไปจับดู
I want to throw something at it.
เดี๋ยวจะพามันดูน้ำแข็ง แต่มันจะหนาวๆนิดนึงนะ แช่น้ำแข็งไว้หลังบ้านนะคะ น้ำดูสิกลายเป็นน้ำแข็งเลยดูดิปุ๊บเป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหม น่ะ
I'm going to wear mommy's shoes.
โอ้เห็นไหมคะ เป็นน้ำแข็งเลย ลบสอง
What item? Mommy, what item I can throw at this?
ฮะ ไม่ throw away ลูกไม่
Item.
throw away แล้วแล้วอันนี้เรามาดูสิ อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งแล้วสิ มันก็เป็นน้ำแข็งนะนะเป็นน้ำแข็งนะอาดัมลูก <laughs> เป็นน้ำแข็งดูสิ อุ๊บ น้ำแข็งเลย
Three.
Oopsie <laughs> หนาวน่ะ นี่นี่อีกหนึ่งดูสิลูกลูกโอเวอร์เลยนั่นก็เป็นน้ำแข็งนั่นน่ะ เดี๋ยวพาไป ดู
But we can't touch it
อือฮึมาดูอัน นี้
because the floor's wet.
อันนี้โอ้โหอันนี้อันนี้แข็งเลยค่ะ <laughs> กลายเป็นน้ำแข็งเลย คุณแม่เอามาวางไว้เนี่ยดูสิดูสิอันนี้เป็นแข็งเลยอ่ะอือ
What?
อือ
This is crazy.
เดี๋ยวตามไปดูอันนี้นะโอ้ย
Hmm, let me see this.
บ่อยากลงมาไหนมันจืดผลอันเนี้ย อันนี้ก็เหมือนกันอุ้ยอันนี้แข็งแบบเป็นอันนี้เลยอ่ะอดัมดูดิลูก อันนี้แบบ
So strong.
อืมอันนี้ strong เลยอ่ะ strong เลยอ่ะ
It's like thick ice.
อือฮึดูสิโอ้พุ่นอ่ะโอ้เจ็บมือเลยค่ะ
It's the strongest ice.
ดูสิ
It's so thick.
โอ้
I
<laughs> เอามาให้น้องอดัมเล่นอะอดัมลูกอดัมลูกอดัมลูกอู้ดูสิเป็นน้ำแข็งเลยปุ๊บ
oh.
<laughs> มาเข้ามาข้างในมันหนาวเร็ว หนาวมากเลยอ่ะ
Get in.
เย็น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  เย็น
I give I give
เย็น
get in. I'll give you a hat.
อืม โอเค วันนี้เป็น good boy นะ วันนี้ listening คุณแม่นะ แล้วก็ทำ homework โอเค อ่ะเร็วอ่ะ มา sit down มา sit down อ่ะวันนี้จะทำอะไรไปตีแบดไปตีเอกเทน
Today, my socks are slippery.
อืม
And today, I want to explore.
อืม
I want to explore with mommy.
ไปเล่นเทนนิสไหมวันนี้
I want to go to the playground and see there's something. I want to go to the playground and see if if the if, if some water get on it and and it's ice or not.
อ๋อ ไม่มีหรอก แต่วันนี้เขาบอกว่า เอ็ดอ่ะบ่ายสามเนี่ยมันจะมี snow อ่ะดื่มน้ำไปแล้วดื่มน้ำดื่มน้ำ มา มากินอันนี้อีกนะ
No.
อิ่มแล้วเหรอ คือจะอิ่มเร็วแท้อ่ะ one more time
No, I want to give Mommy a kiss.
อ๋อ <laughs> แต่บอกว่าเดี๋ยวสามเดี๋ยวปีหน้าจะให้จะให้กอดไหมโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย next year อดัมก็จะเซเว่นแล้วนะ
I want to hug Mommy forever.
ไหนดูฟันซิออกหรือยัง ฟันก็จะหลุดแล้ว <laughs> ฟันหน้าก็จะหลุดแล้ว
I can move it with my
อื ม
I can move it with my with my tongue.
อ๋อ your tongue ก็คือลิ้นใช่ไหม
Because some of the parts
You can move เดี๋ยวเอาไปให้น้องเอเวอรินกินเนี่ย
because
เอาเนี่ยให้น้องเอเวอรินกินอีกรอบหนึ่ง น้องเอเวอรินกำลังเล่นของเล่นอยู่ในห้องนะคะ อยู่ไหนล่ะคะ ฮะ ราม ปึ๊บ หนูทำอะไรคะ
Yeah.
Play Lego หนูเล่นเสร็จแล้วหนูเก็บด้วยนะคะ
Okay.
โอเค เดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศไอ้ บรรยากาศนอกบ้านนะคะ โอเค บรรยากาศนอกบ้านนะคะ ตอนเช้า โอ้สิ เงียบๆนะคะ เงียบเงียบ อันนี้ก็คนเขาก็พาหมาเข้าไปเดินเห็นไหม พาหมาไปเดินนะ คนแก่คนเฒ่า บรรยากาศเนาะ ส่วนมาก คนอังกฤษเขาจะไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะ หมายความว่าถ่ายรูปอะไรเงี้ยวิดีโอ เราก็จะไม่อยากจะถ่ายติดเขาอะนะ อือฮึอดัม นี่นะคะ บรรยากาศอยู่ประเทศอังกฤษค่ะพี่น้อง วันนี้ก็ ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ วันนี้ก็ถ้าปกติน่ะ ถ้าเกิดไม่มีไวรัสไอระบาดนะ วันนี้ก็ยอดติดอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดนะคะ ตายก็อยู่ที่หลักร้อยกว่าๆอือฮึ ถ้าไออาทิตย์ที่แล้วล่ะ เราพาเด็กๆไปเล่นใน ไอรถแข่งรถนะนะ <laughs> วันนี้เราก็คงจะไม่ได้ไปเพราะว่า มันแดดออกงี้แต่ว่าข้างนอกมันหนาวมากเลยนะคะ ข้างนอกนี่คือหนาว อืม นี่ก็เอาไปให้คุณพ่อเขากิน ก็กะว่าจะพาเด็กๆไปตี เทนนิสเนี่ยสนามเทนนิสใกล้ๆบ้าน แล้วก็ วันจันทร์ก็ไปโรงเรียนตามปกติ อือฮึ ขนาดว่าถึงหน้าหนาวนะ เวลาไปโรงเรียนนะ กลัวกลัว กลัวเด็ก ปกติถ้ามันไม่มีโควิดนะ มันก็จะแบบเป็นหวัดกันนะ เด็กไปเรียนก็สองอาทิตย์ก็เป็นหวัดกลับ ยามหนาวมันเป็นหวัดไง กินตัวไหนดีคะ <laughs> จะบอกว่าอันนี้ คุณสามีเขาซื้อมา มันเป็นเหล้าช็อกโกแลตนะ อันนี้นะมันเป็นวอสก้านะ คือแต่ละขวดเนี่ยมันก็จะ มีความแตกต่าง คือเหล้าอะนะข้างในอะ อาดัมเธอจะกินอันนี้ไหม อาดัม เดี๋ยวลองอันนี้กันนะ อันนี้นะคะ มันเข้ากันดีดีตัวกับอัน coffee ยามมื้อเช้า อันนี้มีหกสิบ มีหกสิบอันนะ ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดปอนด์ ยี่สิบเอ็ดปอนด์ นี่นะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะ เป็นตาแซ่บก็อย่างนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้มันเป็นช็อกโกแลต ถ้าจะเอาไปเมืองไทยเนี่ยก็ละลาย <laughs> นะ เดี๋ยวกัดหัว อืม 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 เป็นเหล้า อืม คุณแม่ก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่ไอ้เหล้าอ่ะ เมาแต่เช้าเลย อืม นี่หนึ่งองศา แดดออกอ่ะ ตอนนี้สโนว์มันเลื่อน แต่ไปตกตอนหกโมงเย็นน่ะ ค่ะ น้องอดัมมานี่เร็ว น้องอดัมเอ๋ย น้องอดัม น้องอดัมมานี่เร็ว อดัม come here อดัม come here น้องอดัมมานี่เร็ว มา น้องอดัมเอ๋ย มา นี่มา มา say bye bye ผู้ติดตาม bye bye
Bye bye.
ลาก่อน
ลาก่อน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่
ที่
รับชม
รับชม
นะครับ
นะครับ
<laughs> เพิ่งตื่นนอนตื่นสาย
ไม่ใช่ near remote control.
อืมรีโมทคอนโทรลแล้ววันนี้หนูจะทำอะไรครับ
Hmm. Go to the play. Go, go. I want to see what things ice because I want to touch ice.
อ๋อ นี่ไง touch ไปแล้วไอซ์เนี่ยอยากจะบอกว่าเอ่อ
Bye.
มันไอ snow มันเลื่อนไปตกตอนไอ six o'clock นะอือฮึค่ะพี่น้อง เราจะขอตัวไปแล้วนะคะ ไปเก็บบ้าน <laughs> แล้วเดี๋ยวยังไงก็มีโอกาสเดี๋ยวจะมาไลฟ์มาไลฟ์สดอีกนะคะอือฮึให้มีคำถามอะไรจะถามไหมคะอือฮึถ้าใครอยากจะให้มาทำคอนเทนต์หัวข้ออะไรก็คอมเมนต์มาได้นะเนี่ยคุณแม่ว่าจะทำไอ้คอนเทนต์แชร์ประสบการณ์นะคะสิบปีอยู่อังกฤษอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้กำลังกำลังยุ่งอยู่ ยุ่ง ยุ่งได้หลายอย่างอะนะคะ <laughs> ก็ถือโอกาสมาไลฟ์สดเพื่อที่จะแบบว่าอะไรดีอะทักทาย เดี๋ยวผู้ติดตามสิลืมนะคะ แต่ว่าปกติแล้วคุณแม่สิมักไปไอ้ไลฟ์อยู่ที่ Facebook อะนะคะ <laughs> ยังไงใครก็ติดตาม Facebook เราได้นะ ก็ชื่อเดียวกันนั่นแหละค่ะ ข้าวเหนียว England นะนะคะอือฮึยังไงคุณแม่ไปแล้วนะคะ ขอให้สุขภาพดีนะ ปลอดไวรัสทุกคนนะ คุณแม่ยิ่งอยู่ในดงมันเลย <laughs> สู้ๆค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ